ทุกคนคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะคะ วันนี้สององศาค่ะ ทุกคนค่ะเช้านี้ แข็งมาก หนามาก โอ้โห โอ้โห หนาเตอะเลย หนาวค่ะหนาว
I just one more.
ดูค่ะ โอ้โห ลำบากเลยนะคะ ต้องออกไปข้างนอก ทั้งที่อากาศหนาวอย่างนี้ เราต้องอยู่ในผ้าห่มบ้างคะ โอ้โห ทุกคน ตรงนี้ขุดไม่ออกเลยค่ะ หนาว
Yeah.
โอ้โห
Yeah.
แข็งมาก
Wet.
โอ้โห ดูต้นไม้ของเรานะคะ แข็งค่ะ แข็งค่ะ